สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาเดินที่พระรามสามเทอร์มินอล เออทีชาให้น้องเลยน้องดูดดูน้องดูด ตั้นหันมาหน่อยตั้น
ว้าน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว แล้วอย่าไป
<laughs> สองคนให้อาหารปลาคาร์ฟดูน้องน่ารักมากเลย น้องดูดจุ๊บจุ๊บจุ๊บเลย
เปียกเลยสีส้มกินเยอะแล้ว
หมดยาของท่านอาหารหมดแล้วเหรอ
ยัง
อ่ะหนูให้น้องกินดิมาให้น้องกินด้วยอ่ะ อ่ะนี่ตั้นดูน้องน้องจะดูดนี้จุ๊บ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 
สีส้มกินเยอะแล้วอ่ะ
โอ้ดูดิมันแย่งกันใหญ่เลย
นะกินไปหนูกินไป
เอาตั้นทำดีๆดิ ให้น้องดิเอาเข้าปากน้องครับ จุ๊บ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 
ไม่กินเหรอ
กินไหม
โอ้ตัวดำนี่โหดเลย จุ๊บจุ๊บ
แกว่งแกว่งแกว่ง
กินเร็วกินมันจ้า
หมดยางตั้น
ยังไม่หวานเลย
ให้อาหารปลาคาร์ฟกันทุกคน
นี่ไงเดี๋ยวกำหม่อมเลย อ่า มันหนีมันหนีพี่ ตัวดำ เฮ้ยมาให้หนูหนูให้มันกินอ่ะ
แล้วก็มีปลาขายเต็มเลยทุกคน สัตว์ป่าเต็มเลย
น้ำมันวนอ่ะ
น้ำมันวนใช่ไหม
น้ำมันวนไง
มันเหมือนอาหารมันออกไปหมดแล้วมันเหลือแค่น้ำหรือเปล่า
โอ้ยเหนื่อย
น้องน่ารักจัง
อิ่มแล้วหรือเปล่าจ๊ะ เนี่ยตัวหนูไม่กินเงี้ยมเงี้ยมเงี้ยมอยู่เลยเลยเลย
ไม่เหลืออาหารแล้วลูกไปไปให้อาหารแพะกันไปพี่ไปซื้อไว้สามอันอันนี้เอาไปตั้งให้เขา เราไปให้
เออ
อาหารแพะกัน
อยู่กันเป็นก้อน
อ่ะตั้งไว้ตรงนี้ตั้งไว้ข้างนอก อ่ะคนละอันเหมือนเดิม หนึ่งถ้วยอ่ะของอ่าโอเคพี่ชายไปไป
นั่ง
อ่ะนี่น้องมาแล้วตั้งอย่ากรีด เอาให้น้องกินทีละอันเอาทำดีๆตั้ง นี่ไงอยู่ได้แล้ว
แม่
ให้ดีๆเดี๋ยวเออ เอามาพี่ฝั่งนี้ เออเนี่ยน่าสงสารมันตั้นดูดิมันยืนคนเดียว พี่ชา พี่ชาให้น้องนี่มีกระต่ายด้วยตั้งข้างหลังลูก
อย่าร้องดิ อย่าร้อง
อย่ากรีดตั้น พี่ชาให้น้องนี่น้องดูดิหัวจะขาดแล้วลูก โอ๊ยพี่ชาดูดิน้องทำหน้าให้น้องกินหน่อย
ไอตัวนี้ตัวนี้น่ารักอ่ะ
เออ <laughs> นี่นี่อ่ะพี่ป้า
พี่ชาเขาต้องหิวให้ใช่ไหม ตัวเหมือนตั้มเลยลูก
<laughs> ไม่ดูโคงมันจะหักแล้วนะ
เออทิชาเร็วลูก
<laughs> หมดแล้วอ่ะนี่ตั้นอยู่นี่ลูก
เฮ้ย
น้องตั้นครับ อยู่นี่ อยู่นี่
ตั้งอยู่นี่
หนูเราหยิบของเขาไม่ได้แล้วนะลูก เราจ่ายแค่สามอัน
ทำไมน้องมันหิวทุกตัวแล้ว
นี่ตั้นมีกระต่ายข้างหลังด้วยนะกินได้ป่ะไม่รู้
สีชั่ว
อ๋อไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
สีชั่วแม่แม่แม่อะ
อ๋อไม่ไม่ไม่
อุ้ยมันกระโดดออกมา
มันรู้มากอ่ะ ดูดิ มันหิววะน่ะ
น้องหน้าตาน่ารักจังเลยตั้นดูดิ งับงับงับ
น่ารักจริงไหม
โอ้ยมันกินใหญ่เลยอ่ะ จับได้ไหมอุ้ยตั้นน้องจับได้ด้วยนะ
ไอ้เจ้าหมดนึกว่ามือเป็นอาหารหมอแบะ
ขนนุ่มมาก
ว่าคอจะหัก
พอจะหักไหมล่ะ
ดูดิมันดันเพื่อนมันอ่ะ ว่า
ไปเอาด้วยไปคืนเขาด้วยลูก
น่ารักจัง
อ่ะหนูอ่ะ ยี่สิบ
อยากกินเอาให้หน่อยพี่
สามชุดละเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะ
ไม่ใช่เป็นลูกลูก
อ่ะห้าสิบ
นี่เดี๋ยวย่าซื้อให้อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวย่าซื้อให้อ่ะ
ลูกขอ
เอาสามชุดห้า
ลูกขอลูกผสม
โอเคโอเคโอเค
โอเค โอเค
นี่มันตัวจริงตัวปลอมไหมอิม
ตัวจริง
ตัวจริง หายใจอยู่ใช่
จริงเหรอ
หัวเนี่ย
หยิบไปเลยพี่ชายหยิบไป
อ่าพี่ชายหยิบ เออ น้องตั้นสองอันโอเคไปไปแบ่งกัน
โอเค ไป
ให้ย่าถ้วยหนึ่งดิ
ไม่เป็นไรหนูเอาเลยเขาต้องใช้
ด้วยเดี๋ยวหนูทำหกลูกมา
มิ้นมิ้นถือไอ้ไอ้ลูก
อ๋อหกหมดแล้วเนี่ย อีมาไม่รับแล้ว
ใจเย็นๆช้าๆแล้ว เออแยกๆกันดิ
เฮ้ยเฮ้ย
น่ารัก
นั่งดิหนูนั่งหนูนั่ง
อุ้ยตัวนี้น่ารักอ่ะ
น้อง
ยืนด้วยน้องยืน
อยากเฮ้ยอย่าดิ
ยังไม่โยนไม่โยนเอาให้น้องนี่นี่นี่
ให้เขาเขาไม่กัดเราหรอกลูกช้าๆทิชาช้าๆลูก
เอ้ยน่าสงสาร
อุ้ยอุ้ย เดี๋ยวฉันจะบอกขอตัวนี้หน่อยสิ
ตั้นนั่งลงครับตั้น
กินของหนูไปแล้วอ่ะ
น้องตั้นนั่งลงครับ
ช้าๆดิ
น้องเกิดข้างกันเหรอ
ตั้นตั้นตั้น
อุ้ยตกใจหมดเลย
นั่งลง
เอ้า ยายจะมาอีกแล้วอ่ะยายพูดทำไมอ่ะ แย่งกัน
กระต่ายน่ารักจังเลย
พี่เหนื่อยอุ้ยมันแย่งกิน นี่นะ
นิวตันให้น้อง น้องน้องมาแล้วครับ
โรยให้น้องก่อน ว่า
อยู่อยู่กับป๊าป๊า
น้อง น้อง อย่าไปแย่งเพื่อนกินนะ
น้องเคี้ยวงำงำงำ อ่ะไปหนูไปฝั่งนู้น
แบงค์
เอาตั้น
อย่าโยน
<laughs> ไอ้ตั้น ตั้นโยนใส่น้องดูดิ
อย่าโยนใส่น้องเขาดิ
ติดหลังน้องเลย
เด็กหลังเหรออุ้ยตัว
อุ้ยน่ารักอ่ะเขายืนอ่ะเออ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 
อาเจ็บ
นิชานั่งเออทำดีๆลูก
อันนี้หนูเหรอ
โอ้ยตัวนี้น่าสงสารจัง
คืออะไรวะหนู แอร์ตัวอะไรอ่ะ
หนูเหรอ
อุ้ยเขาบอกระวังสัตว์กัด
กระต่าย
อุ้ย
ไอแอร์แม่
เหมือนหนูเลยอ่ะ หนูตั้นหนูตั้น
เออยอมกินด้วย
นี่ก็กินสิไฟ
เออ
เขาฉลาดอย่าโยนเลยลูก
อุ้ย
ดูประกาศออก
อืม
ไว้ตรงนี้ไว้
ไปฝั่งนู้นนั่งลูกนู้นนู้น
อืม
เออนี่ให้นิชา อ๋อมิ้นเขาชอบกินแครอทมากกว่าแม่ว่า
เออผักผักไม่อร่อย หมดแล้วจานคืนพี่เขาครับ เออจานคืนพี่เขาโอเคเก่งมากครับ ไป
มาม่าอยากได้
พอแล้วพอแล้ว
ให้อันหนึ่งได้ไหม
ฮะ
ให้อันหนึ่ง ให้อันหนึ่ง
รอย่าก่อนรอย่าก่อน
บ๊ายบาย บ๊ายบายน้อง
ไปไหนอ่ะออกถอยมานี่ดิ
จะเดินดูอีกมีอะไรอีก
ไม่มีเลยมีนิดเดียวเองปะ
ทำไมอะตกกล้องอะมันมีกล้องให้บอกว่า
มันตกยากอะลูก
ดูหมาบ้างดิ
หมาบล็อกบล็อก วิ่งไม่รอใครเลย ดูแฮมสเตอร์
น่าเลี้ยงเองอยากได้
เต่าเหรอ อืม
ตัวนี้ราคามันลง
น้อง
ตัวละพันสามเมื่อก่อนตัวละพันแปด
แม่ไม่ชอบเนี่ยนั่นดูดิมันนอนเบียดกันตั้งหลายตัว
ดูแฮมสเตอร์น่ารัก
ลูกแม่
มันออกลูกเร็วมากอ่ะ
นี่น่าเลี้ยงกว่า
อ๋อ มันบอกนี้น่าเลี้ยงป้าเต่า
อะไรอ่ะ
อันนี้ชูก้าชูก้าไรเดอร์
เห็นปลาแสง
มันบอกอยากเลี้ยงปลาป่ะปะ ตู้ปลา
มีน้ำ
มันเป็นตู้ปลา
มันได้
ปลาสีสีด้วย
ตายหรือเปล่า
เอามันมันจะลอกคราบใช่ มันจะลอกคราบมันจะหงายท้องแบบนี้กุ้ง
จะตาย
อ่ะไปดูซิมีสัตว์อะไรอีก
ไปดูแมวเร็ว
ตามไปดูแมวกันไป
เฮ้ยนี่น่ารักนะ
เลยนะ เปิดจองห้าพันเขาบอก ไปไหนอะลูก
นี่ย่าอยู่ตรงนี้
ตั้นมานี่แล้วครับตั้นตั้นครับ ดูหมามีหมาด้วยทุกคน หมาปอม ปอมปอม
บูบู
หมาหน้าย่น
ลาบู
<laughs> เหมือนลาบูบูไหมล่ะ อย่าไปจับนะลูกไม่เอา
ป้าถ่ายบอกว่านิวกูเจอมึงด้วยป้าชอบถามว่าได้เป็นเมียแคทเอาตอนยืนนะ
มันไม่ยืน
นะ
นะ
เมียแคท
โอ้ย
เมียแคทขุดอ่ะ
ไม่แค่มันมารวนเลยอ่ะ
ไม่ยอมยืนขุดใหญ่
หนูตัวนี้มันโซนมากเราถ้าเราซื้อไปมันจะตีกันไหม
เฮ้ยมันมองหน้าตั้น
ตี
ตั้นมันมองหน้าตั้นหน้า
ตานะ
สงสาร
อุ้ย อุ้ยน่ากลัว
อืม
มันไม่ยอมยืนแล้วป่ะ
เออไม่ยอมเสือกเลย
นะทำอะไรอุ้ยตัวนี้สีขาว
ถ่ายรูปตอนมันยืน
มันไม่ยอมยืนหรอป่ะ เราต้องไปละ
หาแล้ว อะไรลูก
นี่ ไม่ยืนแล้วป่ะ ถ่ายแล้วป่ะ น่าสงสารนะ นี่กิ้งก่าอยู่ในกรงตั้นตั้นอย่าเอามือเข้าไปนะลูกนี่เต่าเต่าตัวเบ้อเร่อเลย เต่า
พี่เจเห็นมันก็ตัวใหญ่นะ
ใช่
ทำไมอยากซื้ออ่ะ
อะ ไม่เอา กิ้งก่า
กิ้งก่า
จะเออ
ไม่กัดครับ
เออไม่กัดเฮ้ยมีแมสพาวเวอร์พับ
รู้แล้วว่าไม่กัดใจเย็นเราอ่ะ
ตันตันแมสพาวเวอร์พับเกิล เออเบอร์พับเกิล
จะจับไข่ก็ได้นะครับ มีรางวัลทุกฟองนะครับ รางวัลใหญ่เป็นนกเลิฟเบิร์ดหนึ่งตัว
เออ อยากอยากได้อ่ะ
อยากได้อะไรอยากได้กิ้งก่า
กี่บาทครับ
อ๋อลูกเท่าไหร่คะ
ลูกละสี่สิบบาทครับสามฟองร้อย
ตัวเองลูกจะจับไข่
จับอะไร
จับเขาบอกว่ามีรางวัลทุกฟอง
แล้วได้อะไร
ก็แล้วแต่แล้วแต่สุ่ม
กี่บาท บ้านตัวนึง
มีนก อะไรนะ
ใบเท่าไหร่
สี่สิบสามใบร้อย
อ่ะ ย่าให้
เอาสามใบ
เออ
ไม่อ่ะไม่ใช่
ก็ร้อยหนึ่งเออ
แบ่งกับพี่ทิชาด้วยสองคนคนละอัน
แล้วก็ให้ย่าไปปะย่าไปจับใบหนึ่งมันจับได้สามใบมันจับได้สามใบ
ไม่ต้อง
ลูกขอสองอันนะ
ไปมาจับ เอาไปคนละฟอง
เอากี่ฟองลูก
คนละฟองสามฟอง
สามฟองหยิบได้เลยครับ
แม่มาจับแม่ เอาป้ามาเออ
หยิบได้เลยลูก ถึงเปล่า
ถึงไหมลูกอะ
ไม่จะเพิ่งจะเพิ่งจะเพิ่งรางวัลมีอะไรบ้าง
มีทุกอย่างบนโต๊ะเนี่ยครับรางวัลใหญ่เป็นนกเลิฟเบิร์ดหนึ่งตัว
นกกลับบ้าน
โอ้นกได้นกกลับบ้านแล้วนกใส่ไปมีรางวัลทุกเบอร์ใช่ไหมคะ
กิ้งก่าด้วยพี่ เป็นรางวัลใหญ่เป็นกิ้งก่า
แต่ถ้าเปิดมาไม่ได้เดี๋ยวลุงรับผิดชอบ
ไม่มี
ไม่แล้วนกใส่
ลุงบอก
มีทุกเบอร์ครับ
ไปยัง
มีทุกใบรับรองได้
อ่าโอเคถือไว้ก่อนถือไว้ก่อนจับคนละใบ
แล้วเบอร์อะไรอ่ะใน
เราไม่โกหก
ในนั้น
ใบเดียว
ในนั้นเขียนว่าอะไร
หนูได้ใบเดียวลูกใบเดียว
เขียนว่านกครับ
ได้ใบเดียว
อ่าแล้วแกะให้ครับผมมา
ใบละสี่สิบค่ะสามใบร้อยค่ะ
ไข่ของเล่นได้เป็นอันนี้ครับ
อ่าตั้นเลือกเอา
อ่ะพี่ตั้นได้ไข่
เลือกเอาหนึ่งฟอง อ่าของหนูเป็นไรลูก
อ่าตั้นเลือกหนึ่งฟอง
เอานี้ครับ
โอเคครับ ของพี่ชา
ได้ไข่โอ้โหพี่แม่นจริงๆเลย
แล้วก็อีกใบก็ได้ไข่
ได้อะไรอ่ะ ได้อะไรอ่ะ
อันนี้ได้อีกลูกหนึ่งลูก
เพราะไข่ประมาณร้อยกว่าลูก
โอ้โห
โหไม่ถึงอ่ะพี่
นี่ได้อะไร
บิ๊กเกตบิ๊กเกตน่าจะหมดแล้วมั้งเดี๋ยวแป๊บนึง
ไม่รู้เอ็มดูให้ลุงหน่อย
พิกเก็ต พิกเก็ต
นี่ตัวนี้ครับ
เนี่ยบิดเนี่ย
อ๋อ
เลือกตัวหนึ่งเลยนี่ดีหน่อย
เป็นตัวต่อ
นี่ดีหน่อยได้โชว์เลย
เอาพี่ขอกระดาษด้วยครับพี่
เอาสีอะไรอ่ะ
บิดบิด
หมดนี่เลยเหรอ
อ๋อ
ใช่เลือกตัวหนึ่ง
เออเลือกได้เลย
เลือกตัวเดียวพี่แบบนี้ครับกล่องเล็ก
มาอ๋อ
นี่ไงนี่ไง
นี่ครับ
มีอันนี้ด้วย
กล่องเล็กเออ
นี่อันนี้ครับกล่องเล็ก
แม่มือดีของจริง
เนี่ยเลือกได้หมดเนี่ย
กล่องใหญ่ไม่เกี่ยวคนละอย่าง
อ๋อเอาสีอะไรเรา
กล่องใหญ่คนละอย่าง
อ่ะอยากได้นี้อยากได้นี้
สีนี้เหรอ อ๋อโอเค
เออเห็นไหมมีทุกฟองจริงๆไม่โกหก
โอ้ดิ
โอเคไป
ตอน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 หัว
ขอบคุณครับ
ไปเลิกนั่น นก นกคู่รักนั่น อันนี้
เฮ้ย
อันนี้เก็บไว้ก่อน โอเค เก็บไว้ให้ย่าเก็บไว้อะย่าเก็บไว้ก่อนโอเค
เดี๋ยวก็ต่อก็ไปต่อกันที่บ้านเออ
โอเค
นี่มันเป็นหุ่นยนต์นะรู้ไหม
อ่าไปหุ่นยนต์ ได้ของเล่นละ
มาจาก
อ่า เดินออกได้ค่
ไม่เชื่อ
นี่
ะ
เท่าไหร่ก็ได้ขอ
มา
อะไรลูก
โอกาสมาวันแรกเลย
มันเป็นไอ้นี่หรอ มันเป็น ไหนขอดูหน่อย ไหนขอดูหน่อย มันเป็นอะไรครับ มันเป็นไดโนเสาร์นี่
ว้ายพี่ก็ได้ตัวต่อ
มานี่เราเจอ อ่าไหนขอดูหน่อย
ตัวต่อแบบจิ๋วจิ๋วกระหลิวจิ๋วจิ๋ว
อ๋อ หมู
นี่มันคนหนูเก็บได้ด้วย
เขาเก็บเหรอ
นะพับเก็บ แล้วก็เอาไป แล้วก็
อ้าว
แปะ เอามา เก็บเสร็จแล้วก็แปะ
โอ้ย เอ้า แล้วดูข้างล่างมีอะไรอ่ะ ข้างล่างไม่มีอะไรเลย
brush brush ว้าว
ระวังตกนะครับ
brush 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 ได้ หนูตะหลิวติ๋วติ๋วพี่พี่ดู หนูตะหลิวติ๋วติ๋วพี่เนี่ย
เมื่อไหร่พี่อาจารย์เข้าไปซื้อนกกับแม่
ตะหลิว นะพี่ลองติ๋วของมันมันมืดอะ พี่ลองแปะ
พี่ไปไหนอ่ะ บ๊ายบายทุกคน อ่ะตั้นบ๊ายบายก่อนเร็วบ๊ายบายพี่ชายพี่บายน้องบ๊ายบาย